ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ทุกคนได้ดู อี พี หนึ่งไว้หรือเปล่าที่โอทำบัตรประชาชนแต่ยังไม่ได้ให้ดูใช่ไหมครับ วันนี้เราจะให้ดู เดี๋ยวเรา ให้ดูนะครับไกลๆนะครับ เห็นไหม กล้องเห็นไหมครับโอเคแค่นี้กัน
ไกลเกินเพื่อนๆมองไม่เห็นเลย
แค่นี้พอนะครับ โอเค
ถ่ายยากไหมคะบัตรประชาชน
โอ้โหสิบกว่ารอบครับ
ทำไมอะคะ
ถ่ายไม่ได้สักทีครับ อ่าทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมามีอะไรจะบอกด้วย ทุกคน เคยเล่นเกมไหมครับ อยากอยากให้ทุกคนไปเล่นเกมของโอ๊ตชื่อว่าเกมอะไรเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับเป็นเกมของ Roblox นะครับ โอเคแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ เกมนี้นะครับทุกคนอย่าลืมมาเล่นกับโอ๊ตนะครับเกมนี้หนูเล่นอยู่นะครับ โอเคครับ กับสวัสดีทุกท่านครับบ๊ายบาย แล้วก็จบคลิปให้หน่อยเอามาสิบสอง โอเค บ๊ายบายดูกดไลค์กดแชร์ช่องโอ๊ตครบหนึ่งแสน subscriber นะครับขอให้ทุกคนกดนิดนึงขอให้ทุกคนกดไวๆอ่ะขอให้ทุกคนกดหน่อยถ้ากดหนูจะทำอย่างอื่นที่แบบแพงๆให้ทุกคนดู ไปแล้วบ๊ายบาย
เล่นเกมเหรอ
ฮ่าฮ่า